สนับสนุนโดย ซินไบโอเอ็กซ์และไบโอ GDX คู่สีที่เข้าใจกระเพาะและลำไส้เพื่อสุขภาพดีจากภายใน บีฟิชข้าวเกรียบเมืองนารา และมัสปอใช้ดีใช้ทนต้องกระเป๋ามัสปอ
อ้าวบิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีมสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์สวัสดีครับพี่น้องที่รับชมรายการอยู่นะครับเป็นยังไงครับสำหรับรายการศาสนาเดิมเติมสุขครับนี่เรามากันอยู่ในรอบที่ครั้งที่5แล้วนะครับที่มาพบกับพี่น้องดีใจเหลือเกินพี่น้องเป็นยังไงกันบ้างรายการของเรามีอะไรอยากจะติชมยินดีนะครับเทปที่แล้วที่พี่น้องรับชมกันเนี่ยมีคนที่พี่น้องที่รับชมแล้วก็ ติชมกันมามากมายหลายคนบอกว่าดีจังเลยได้รู้ประวัติศาสตร์ได้พี่น้องที่เป็นต่างศาสนิกมาหรือพี่น้องที่เป็นมุอัลลัฟมาก็รู้สึกดีมากเลยแล้วก็ชมอาจารย์บุคอรีของเราว่าแหมอ่านอธิบายอะไรต่ออะไรตอบคำถามได้โดนใจเขามากแล้วก็ทำให้เขาคลายข้อสงสัยคราวที่แล้วเป็นเรื่องของมุสลิมะด้วยนะครับไม่รู้วันนี้อาจารย์บุคอรีมาหรือยังเนี่ยผมก็รออยู่พี่น้องคิดถึง
อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ครับพี่เต้ยเป็นยังไงบ้างครับเป็นยังไงบ้างครับพี่เต้ย
อ๋อ มุสลามตุลมาพอดีเลยอาจารย์นั่งก่อนเลยครับ เอาดีละดีครับผมอาจารย์
อืมอืม
นี่เมื่อกี้กำลังคุยกับพี่น้องที่ชมอยู่ทางบ้านนี่บอกว่า
ครับครับ
อาทิตย์ที่แล้วรายการที่เป็นของมุสลิมะจริงๆเรามีมาก่อนหน้านั้น3
อืมอืมอืม
อาทิตย์แล้วนะ
ครับครับครับ
แล้วก็มาอาทิตย์ที่แล้วเรื่องของมุสลิมะวีรสตรีนะฮะท่านหญิงคอดียาพี่น้องชื่นชมมาก
อืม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  ครับครับครับ
แล้วก็ชอบสไตล์การเล่าเรื่องของอาจารย์รวมถึงการตอบปัญหาที่เข้าถึงอกถึงใจของพี่น้องมุสลิมใหม่
อืม ครับครับ
ว่า อธิบายเข้าใจง่ายดีดีงามอะไรอย่างเงี้ยก็รู้สึกดีใจ
อัลฮัมดุลิลลาห์ครับ อืมอืมอืม
ที่เราขายของไปด้วยทำงานแล้วก็ได้ความรู้แบบเนี้ยอิสลามนี่อออาลาวนะ
อืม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 จริงจริงพี่เต้ย
อยู่ทุกที่เลยนะอาจารย์ มีความสุขมากเอ้า
อัลฮัมดุลิลลาห์
คราวที่แล้วเนี่ยเสิร์ฟชาช้า
ครับ ครับผม
วันนี้ขอเสิร์ฟเร็วหน่อยแล้วกันนะ
ได้เลยพี่เต้ย
วันนี้จิบชาก่อน นะฮะแต่ว่าพี่น้องอย่าลืมนะว่ามี อะไรอ่ะ ชาไอ บอสคอฟฟี่กับบอสโกโก้ให้กับพี่น้องด้วยนะครับ
ครับ อืม
นี่เสิร์ฟชาก่อนนะเพราะว่ามาเหนื่อยๆในวันศุกร์นะ ไปละหมาดหรือไปคุตบะห์มาก็ตามนะครับ
ขอบคุณมากครับ
ผมทานด้วยนะก็จะคุยกันสำหรับ เรื่องราวดีๆสำหรับสัปดาห์นี้นี่จะมีอะไรเดี๋ยวคงมาเล่าให้กับพี่น้องที่รับชมอยู่ครับ
อืม ครับพี่เต้ย
พี่อาจารย์เมื่อ สัปดาห์ที่ผ่านนี้นี่ก็ระหว่างที่กำลังขายกาแฟอะไรต่ออะไรเนี่ยก็มี
อืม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 
พี่น้องต่างศาสนิกพี่น้องที่เป็นต่างประเทศด้วยก็มานั่งคุยกันแล้วเขาก็
ครับ อืมอืมอืม
มาคุยกันเรื่องศาสนาเขาให้กุรอานมา
ครับ
ให้กุรอานพี่มานะครับเป็น
อืม
The Noble Quran in the English language นะฮะ language นะฮะก็คือในภาษาอังกฤษ
ครับ อืมอืมอืม
พี่เขาเปิดเข้าไปดูเฮ้ยมันแปลภาษาอังกฤษด้วยอาจารย์
ครับ
อัลฮัมดุลิลละห์มากๆคราวนี้เราก็นึกถึงเนี่ยสมัยนี้เนี่ยเรามีแท็บเล็ตมีมือถือ
อืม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 
มันแปล เป็นภาษา สารพัดภาษาเป็นร้อยๆภาษาได้เลยแบบเนี้ย
ครับครับครับ
เอ๊ะมานั่งคิดว่าสมัยก่อนเนี่ยมันคงแปลยากนะ
อืมอืมอืม
อย่าง แรกๆเลยเอาประเทศที่เป็นเจ้าอาณานิคมอย่างประเทศอังกฤษอย่างเงี้ย
ครับครับ
เขาไปครอบครองอินเดียไปครอบครองหลายๆประเทศเนี่ยสมัยนั้นเขาจะรู้จักอิสลามได้ไงอาจารย์ใครเป็นคน มีไหมใครที่แบบมาพูดถึงเรื่องนี้ตั้งแต่เริ่มต้นเลยอาจารย์ฮะ
ผมขออนุญาตเท้าความนิดหนึ่งได้ไหมพี่เต้ยว่าจริงๆแล้วเนี่ยเรื่องนี้ก็เป็นเรื่องที่ผมเองเนี่ยก็ได้มองในอดีตนะ
ได้อาจารย์ ครับ
ในประวัติศาสตร์เนี่ยจริงๆแล้วมันนับตั้งแต่ช่วงเริ่มต้นเนี่ยนะครับที่ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเนี่ยได้ทำการบอกเล่าถึงเรื่องหลักคำสอนของอิสลามเนี่ยพี่เต้ยเริ่มต้นจากมักกะฮ์นะ
ครับ ครับ ใช่
เมืองเล็กๆที่อยู่ในซาอุดิอาระเบียปัจจุบัน
ใช่ ใช่
แล้วก็บอกกับใครพี่เต้ยก็เริ่มบอกจากคนใกล้ชิดบอกจากคนที่สนิทสนมก่อน
อืมอืมอืม ครับ
แล้วค่อยๆกระจายไปกระแสต่อต้านมา
อ่า
แล้วสิ่งที่ผมมองต่อเนี่ยพี่เต้ยแล้วก็มองไปพร้อมๆกับประวัติศาสตร์โลกเนี่ยนะ
ครับ
ว่าเอ๊ะศาสนาหนึ่งเนี่ยพี่เต้ย
ครับ
เริ่มต้นจากประเทศประเทศหนึ่งเนี่ย มันจะข้ามทวีปยังไง
อ่า
ผมมองต่อนะพี่เต้ย
เออจริงจริงจริง
มันจะข้ามทวีปยังไงแล้วก็ไอ้ความเข้าใจในเรื่องหลักการเนี่ยที่มันจะต้องผ่านภาษาที่ไม่ใช่ภาษาเดิมอ่ะ
ใช่ใช่ใช่แต่ละพื้นที่ก็มีภาษาแต่ละภาษา
มันมีภาษาแตกต่างกัน
อืม
วันนี้ผมจะชวนพี่เต้ย
อืม
ไปดูจุดเริ่มต้นดีไหมพี่เต้ย
ดีครับ
จุดเริ่มต้นของบุคคลที่มามีส่วนในการแปลอัลกุรอานเป็นภาษาอังกฤษอ่ะ
เพราะว่าจริงๆนะเอาจริงๆนะอาจารย์พี่มองว่าอย่างศาสนาเนี่ยและเรื่องของความเชื่อเนี่ย
ครับครับ ครับ
มาแรกๆศาสนาไม่ตรงกันความเชื่อไม่ตรงกันวัฒนธรรมไม่ตรงกันมองเป็นลบไปก่อนละ
อืมอืมอืม ครับ จริงจริงจริง
แต่เขาไม่เคยอ่านกุรอานของเราคัมภีร์ของคุณเนี่ยเป็นภาษาอาหรับิกอะ
อืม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  มันอ่านยาก
อ่านไม่รู้เรื่อง
ไม่รู้เรื่อง
ไม่รู้เรื่องถ้าไม่มีคนแปลเนี่ยนะเอานี่อาจารย์กำลังจะบอกพี่ว่าใครเป็นคนริเริ่มเหรอ
ถูกต้อง ใช่ใช่ นี่แหละนี่แหละเดี๋ยวเราจะไปดูกันอินชาอัลลอฮ์นะครับ
อุ้ยดีจังเลย ได้ งั้นไปเลยนะพร้อมครับไป
พร้อมกันแล้วครับผม
มามาดุก วิลเลียม พิกทอล เกิดที่แคมบริดจ์ เทอแรนต์ ในลอนดอน เมื่อวันที่ 7 เมษายน ปีค.ศ. 1875 ในครอบครัวของผู้มีฐานะสูงศักดิ์ทางสังคม ครอบครัวของเขาสืบเชื้อสายมาจากตระกูลอัศวินของกษัตริย์วิลเลียมผู้พิชิต คือเซอร์โรเจอร์ เดอปัวอิตู ซึ่งเป็นที่มาของนามสกุลของพวกเขาคือวิลเลียม พิกทอล พิกทอลนั้นยังออกเดินทางไปในหลายประเทศทางแถบชาติตะวันออก และได้รับชื่อเสียงในฐานะนักวิชาการและเป็นผู้มีบทบาทสำคัญต่อการเปลี่ยนแปลงต่างๆในสังคมมุสลิมแถบชาติตะวันออก ในปีคริสตศักราช 1917 พิกทอลเขาได้กล่าวชะฮาดะห์ต่อหน้าสาธารณะในงานการแถลงดำเนินการ The World Muslim Mission และในตอนก่อนที่จะประกาศศรัทธาของเขาในฐานะมุสลิม เขาศึกษาแนวคิดบุรพานิยม และได้พิมพ์บทความและนวนิยายเกี่ยวกับเรื่องนี้มามากมาย เขามีผลงานการทำวารสารและนิตยสารอิสลามมากมาย ซึ่งตอนในขณะนั้นพิกทอร์ได้ย้ายไปที่อินเดีย และได้ตีพิมพ์คัมภีร์อัลกุรอานฉบับแปลภาษาอังกฤษของเขาโดยมีชื่อว่า The Meaning of the Glorious Quran แปลว่าความหมายของอัลกุรอานอันรุ่งโรจน์ ซึ่งการแปลนี้ได้รับการอนุญาตจากมหาวิทยาลัยอัลอัซฮัร ซึ่งถือเป็นผลงานที่ตัวเขาภาคภูมิใจและเป็นผลงานอันยิ่งใหญ่ของตัวเขาและประชาชาติอิสลาม รวมถึงยังเป็นครูสอนศาสนาในรัฐไฮเดราบัด เป็นรัฐอิสลามที่ถูกผนวกเข้ากับอินเดียในตอนที่อินเดียประกาศเอกราชกับอังกฤษ ในบั้นปลายชีวิตของเขาเขาเดินทางไปๆมาๆระหว่างอังกฤษและอินเดีย เขากลับมาอังกฤษในปีคริสตศักราช 1935 1 ปีก่อนที่เขาจะเสียชีวิตที่ประเทศอังกฤษ
โอ้โห
ครับ
สุดยอดอะอาจารย์
อื
เป็นคนที่อยู่ในเขาเรียกอะไร
มๆๆ
เขาเรียกอะไรเป็นเชื้อสายอัศวินด้วยนะ
ครับครับครับ
ไม่ธรรมดานะอาจารย์แน่นอนสมัยนั้นเนี่ยอังกฤษเนี่ยในศตวรรษที่18เนี่ยอังกฤษเขาเป็นเจ้าอาณานิคมเขาใหญ่อะว่างั้น
อืมๆๆๆ ครับครับถูกต้องเลยนะ
นะมีปืนไฟมีเรือไฟ
อื
แล้วเขาเป็นเชื้อสายอังกฤษเนี่ยเป็นของวิลเลียมผู้พิชิตใช่ไหม
มๆๆๆ ครับถูกต้อง
ว่าแต่อัลลอฮ์ได้กำหนดให้เขาเนี่ยมาเป็นอาจารย์เล่าให้พี่ฟังแล้วก็ตื่นเต้นมากเลยอาจารย์
อื มๆๆๆ ครับครับ
อยากให้อาจารย์ได้ขยายความสักหน่อย
จริงๆแล้วเนี่ยพี่เต้ยจริงๆแล้วผมเองเนี่ยได้ดูจากเรื่องราวของประวัติของท่านเองนะคุณมูฮัมหมัดมามาดุกนะครับ
ครับครับ มายุก
ซึ่งมันเป็นมิติที่ผมว่ามันอาจจะดูไม่หวือหวาพี่เต้ย
อืม
ไม่หวือหวาเพราะว่าเราเองเราอาจจะเห็นแบบว่าโอ้นักมวย
หนักมา
มาเข้ารับอิสลามอย่างคุณมูฮัมหมัดอาลีที่เราได้เคยนำเสนอไปใช่ไหมครับ
ใช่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  หรือคนที่โดนตาลิบันจับตัวไป
โดนตอลิบันจับมันอาจจะดูหวือหวาดูมีอะไรหน่อยนะครับแต่อันนี้เป็นหนึ่งในหลักการที่ผมว่าต้องปรับความเข้าใจนิดหนึ่งพี่เต้ย
เออ ใช่ใช่ใช่ ครับ อ่าฮะดีดีฮะ
ว่าอัลกุรอานเนี่ยอย่างที่เราได้คุยกันตอนแรกใช่ไหมพี่เต้ยว่าเอ๊ะคนจะเข้าถึงศาสนาหรือศาสนาเนี่ยมันจะข้ามทวีป
อืม ครับ อืม
มันจะกระจายไปยังพื้นที่ต่างๆเนี่ยมันจะไปทางไหนล่ะ
อืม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 
ถ้าหากว่าภาษาเนี่ยมันยังไม่ได้ถูกปรับให้มันเป็นภาษาของคนในพื้นที่นั้น
ใช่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 
ดังนั้นผมก็เลยมองว่านี่มันเป็นภารกิจที่ยิ่งใหญ่มาก
ครับ
หนึ่งในหลักการของอิสลามเนี่ยพี่เต้ยคนที่ดีที่สุดเนี่ยคือคนที่อ่านศึกษาเรียนรู้อัลกุรอาน
อืมฮึ
ดังนั้นภารกิจของคุณมูฮัมหมัดมามาดุกเนี่ย
ครับ
ผมว่าไม่ธรรมดาพี่เต้ย
แสดงว่าเราอาจจะมองว่าเป็นเรื่องธรรมดาให้ก็แค่แปลหนังสือเล่มหนึ่ง
ไม่ธรรมดา ใช่ ใช่
ไม่ใช่นะ
มันไม่ใช่หนังสือเล่มหนึ่งสิพี่เต้ย
เอาง่ายๆเลยตอนนี้พี่ขอเปรียบเทียบนิดนึงว่า
อืมอืม ครับครับ
ของไทยเราเนี่ย
อืม
ที่พี่รู้เนี่ยการแปลก็เหมือนกัน ไทยเราก็เหมือนฝรั่งอะไรเราไม่รู้จักภาษาอาหรับิก
อืม ครับ ถูกต้องถูกต้อง
แต่คนที่รู้จักแล้วมาแปลเนี่ยมีคนหนึ่งก็คือ
อืมอืม
ท่านดรอาจารย์ดิเลก
ครับ
กุลิศสวัสดิ์นะฮะสำหรับกุรอานมะญีด
ครับครับ อืมอืม
นะครับหรือว่าอิบราฮิมกุเรชีท่านแปลแล้วก็ได้ศัพท์หลายๆอย่างอันนี้กุรอานมะญีด
ครับ อืมอืมอืม ถูกต้องถูกต้อง
ส่วนกุรอานที่เป็นที่ใช้กันอยู่เล่มแดงอ่ะ
ครับครับ
ที่เป็นคำแปลอันนี้จากที่ไหนนะอาจารย์
อืมอืม สมาคมศิษย์เก่าอาหรับ
อันนั้นโดยคุณพ่อของเชครีดอร์
คุณพ่อของเชคริดอร์
แล้วก็มีท่านอื่นบ้างนะมาร่วมกันเนี่ย
ใช่ครับถูกต้องถูกต้อง
นี่ก็ถือว่าได้ภาคผลบุญอย่างมหาศาลจริงๆนะสำหรับคนแปลนะ
ใช่ใช่ดังนั้นมันเป็นจุดเริ่มต้นไงพี่เต้ย
ครับ
มันเป็นจุดเริ่มต้นที่มันจะนำพาความเข้าใจเนี่ยไปสู่โลกอ่ะผมใช้คำนี้แล้วกัน
นะใช่ ใช่
นำพาความเข้าใจเนี่ยไปสู่โลก
ยิ่งภาษาอังกฤษนะ
ยิ่งภาษาอังกฤษโอ้มันเป็นการเปิดโลกทัศน์ให้กับคนที่ยังไม่รู้จักว่าเอ๊ะจริงๆแล้วมันเป็นยังไงความสงสัยที่มีขึ้นนะครับหรือว่าเราจะไปแวะกระแสที่เกิดขึ้นที่สวีเดน
ภาษาสากลเลย อืมอืม อืมอืมอืมอ่าอ่าอ่า
หากว่าพี่น้องได้ตามกระแสกันอยู่เนี่ยนะครับว่าโอ้มีการเผากันแสดงความซึ่งเราแน่นอนเรา
ใช่ใช่ฮะ เราเสียใจมาก
เสียใจ แล้วเราก็ไม่อยากให้เหตุการณ์แบบนั้นเกิดขึ้นเป็นไปได้ว่าไม่เข้าใจไงพี่เต้ย
อืม อืม
ไม่เข้าใจก็เลยได้แสดงออกในพฤติกรรมไปไปมามาเนี่ยมันเหมือนว่า เป็นการกระแสตอบกลับอะพี่เต้ย
ครับ
ยิ่งคนต่อต้านยิ่งคนแสดงความไม่เห็นชอบเนี่ยนะครับยิ่งทำให้คนเนี่ยสนใจ
อืม
แล้วก็อยากที่จะมาศึกษาอยากที่จะมาเรียนรู้มากขึ้น
อืม ครับ
และพอมาอ่านพอมาศึกษาพอมาเรียนรู้แล้วเนี่ยก็จะเห็นบริบทที่ไม่เคยเห็นมาก่อน
อย่างคุณพิกทอลเนี่ย
อืม ครับ
กว่าที่แกจะมาแปลได้นี่ไม่ใช่เรื่องเล็กๆไม่ใช่เรื่องง่ายๆนะ
ถูกต้องถูกต้อง
แกต้องศึกษาและทำความเข้าใจอย่างแท้จริง
ครับ
อย่างถ่องแท้ในประเด็นนี้
อืมอืม ถูกต้องครับ
เลยด้วยนะฮะแล้วก็ถึงได้มาแปลหนังสือเล่มนี้ได้มาแปลกุรอานได้
ครับ ครับ
โดยที่แกเนี่ย
อืม
ดูไทม์ไลน์อาจารย์อังกฤษเนี่ยเป็นเจ้าอาณานิคมในยุคนั้นก็ยึดนู่นยึดนี่ยึดนั่นแล้วก็ไปยึดอินเดีย
ครับ อืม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 
อินเดียนี่ก็อยู่ทางบุรพาหรือว่า
ครับ
Oriental นะครับก็คือ
อืมอืม
อะไรล่ะทิศตะวันออก
ครับ
คนภาคตะวันออกคนส่วนของตะวันออกของโลกเพราะอังกฤษเขาถือว่าเขาตะวันตกใช่ไหมทางตะวันออกของโลกนี่ก็ทำให้คนคนนี้
อืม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  ครับ อืม
ต้องเดินทางมา มีเหมือนเครื่องอังกฤษมันเหมือนเป็นดินแดนของ ขอโทษอินเดียเหมือนเป็นดินแดนของอังกฤษอ่ะ
ครับครับ
เพราะฉะนั้นการเดินทางมาก็ถือว่ามาประเทศของเขามา
อืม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 
ขยาย มาตรงนี้กลายเป็นว่าเขานี่ศึกษาเรื่องของ แนวคิดบุรพานิยม
ครับ
คนทางตะวันออกนี่เขาคิดกันยังไงอะไรยังไง
อืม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 
พอเข้ามาปุ๊บกลายเป็นว่าได้ซึมซับ
ครับ
ได้เห็นความจริยวัตรต่างๆของ
อืมอืม
คนที่เป็นมุสลิมแล้วก็สนใจ
ครับ
แล้วก็มานั่งให้ความรู้ให้การเล่าเรียนต่างๆมีการลิงก์กับทางอัซฮัร
อืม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 
นี่ประเทศอะไรจ๊ะ
อียิปต์ครับอียิปต์อินเดียอียิปต์นี่ก็จริงๆแล้วอยู่คนละทิศทางกันเหมือนกันนะ
อียิปต์ ไกลนะ คนละ
คนละทวีปกันเลย
ทวีปฮะครับใช่เอเชียกับแอฟริกาเหนือน่ะแต่ปรากฏว่า
ครับ แอฟริกา ครับ อืม
อัซฮัรก็ให้การันตีด้วยนะ
รับรองอืม
อัซฮัรนี่ถือว่าเป็นมหาลัย
โอ้เป็นที่รู้จักอันดับโลกแน่นอนนะครับอันดับต้นๆของโลกมุสลิมเลยด้วยซ้ำ
อ๋อ โอ้โห
แต่ประเด็นที่เพิ่มเติมเนี่ยพี่เต้ยเมื่อกี้พี่เต้ยบอกไทม์ไลน์เนี่ยพี่เต้ยคิด
ครับ
พูดในสิ่งที่ผมคิดนะ
เอาเหรอแหม
<laughs> เพราะผมกำลังคิดเรื่องของไทม์ไลน์อยู่เนี่ยเพราะว่าเขาเข้ารับอิสลามเนี่ย1917
ครับ
นะ แต่เขาเริ่มแปลเนี่ย1927
อ่าฮะ
นะพี่เต้ยหมายถึงว่าระยะเวลา
อ๋อ
10 ปี
10 ปี
ที่เขาได้ทำการศึกษาแล้วก็ได้อยู่ใกล้ชิดกับตอนนั้นอายุ
ครับ
42
อ่าฮะ
แปลว่าตอนแปลเนี่ยอายุ 52 10 ปีด้วยกันที่เขาได้พยายามค้นคว้าพยายามศึกษาและเรียนรู้เนี่ยแล้วการเรียนรู้พี่เต้ยสมัยก่อนบ้านเราเนี่ยผมแวะมาบ้านเรานิดนึง
52 ใช่ อ่า
เวลาจะไปเรียนรู้เรื่องศาสนาเนี่ยเขาเรียกว่าไปฟังแปล
ครับ โอ้ไปฟังแปลใช่ใช่
<laughs> ไปฟังแปล
ใช่
คือยังไงพี่เต้ยก็เอากีตาบมาเอาคัมภีร์มาหรือว่าเอาหนังสือภาษามาลายูเองก็ดีเนี่ยนะครับแล้วก็มาแปลเลยพี่เต้ยไม่ต้องมาอะไรเยอะเลยไม่ต้องอารัมภบทเยอะเอามาตั้งแล้วก็แปลตามเนื้อหาที่อยู่ในหนังสือเนี่ยมันก็เลยเป็นที่ไปที่มาของการฟังแปลนะแต่ณปัจจุบันเนี่ยโอ้โหเข้าถึงง่ายอัลฮัมดุลิลละห์
อ่า เป็นไร อืม อืมอืมอืม อืม ต้องยอมรับว่าคุณมามาดุกนี่สร้าง
ครับ
คุณประการคุณประโยชน์ให้กับโลก โดยไม่ใช่โลกมุสลิมนะโลกทั้งใบนี่อย่างมากมายเพราะภาษาอังกฤษเนี่ยมันกว้างมาก
อ๋อถูกต้องถูกต้องเลยพี่เต้ย
มันใช้ไปทั่วโลก
ครับ
นะมันเป็นภาษาที่เจ้าอาณานิคมเดิมเนี่ยเขาใช้กันเพราะฉะนั้นเนี่ยภาษาเดียวเนี่ยมันไปได้หมดในดินแดนตะวันตก
ครับ
และในอินเดียเองในตะวันออกบางประเทศเองเนี่ยก็ใช้ภาษาอังกฤษเป็นภาษาหลักอยู่
ครับ
จนกระทั่งถึงทุกวันนี้อย่างเช่นประเทศสิงคโปร์
ครับ
แล้วก็อีกหลาย ๆ ประเทศมาเลเซียเองเนี่ยแม้ว่าจะได้ภาษามาลายูนะก็มีกีตาบที่แปลเป็นภาษามาลายูแต่หลายคนเนี่ยก็แปลเอาอ่านที่แปลเป็นภาษาอังกฤษเพราะความลึกซึ้งของภาษา
ครับ ใช่ใช่
มันลึกซึ้งกว่ากันความอธิบายการอธิบายคำความหมายต่างๆในภาษาอาหรับถ้าเทียบกันแล้วเนี่ยภาษาอังกฤษก็ถือว่าเป็นภาษาเก่าแก่นะเพราะมันมาจาก
ครับ
ภาษากรีกภาษาโรมันต่างๆกว่าที่จะมาเป็นภาษาเพราะฉะนั้นมันจะมีศัพท์บางคำที่ได้อรรถรส อาจจะใกล้เคียงกับภาษาอาหรับ
เป็นไปได้เลยอย่างนั้นดังนั้นก็อย่างที่พี่เต้ยบอกว่ามันเป็นประโยชน์ที่มหาศาล
ใช่ฮะ มหาศาลกว้างขวางมาก
แล้วผมชอบประโยคที่พี่เต้ยพูดเมื่อกี้
ครับ
ไม่ใช่ให้เฉพาะมุสลิม
อืมจริง
ผมว่าพี่น้องอาจจะรับชมแล้วก็สงสัยว่าเอ้าการแปลกุรอานน่าจะเป็นประโยชน์กับมุสลิมไม่ใช่เหรอ
เออเออเออ
เอาแล้วทำไมมามองว่าไม่ใช่เฉพาะมุสลิมเพราะว่ามันเป็นคัมภีร์ที่ฮูดัลลินนัสนะ
อืมสำหรับ
ในอายะห์อัลกุรอานเนี่ยเป็นทางนำสำหรับมนุษยชาติ
อืม มนุษยชาติมาชาอัลลอฮ์
แล้วนี่ก็เป็นหนึ่งในหลักการความเชื่อที่มุสลิมเรามีความเชื่อในเรื่องนี้
เพราะฉะนั้นถ้าแปลเป็นภาษาอังกฤษเนี่ย
ครับ
ลองจากภาษาอาหรับผมว่าน่าจะภาษาอังกฤษและได้เผยแพร่ไปทั่วโลกสำหรับ
ครับครับ
พี่น้องที่เป็นสตรีทดะวะห์พี่น้องที่ทำเรื่องของการ ให้ความรู้ศาสนาที่ไปอยู่ในพื้นที่ต่างๆก็จะแจกเล่มนี้แหละ
ครับ
เหมือนที่พี่น้องก็เอามาให้ผมเหมือนกัน
ครับครับ
นะเอามาแล้วลองแปลดูแล้วใช้แปลได้ง่ายมากหาดิกชันนารีหรือว่าเอาไปแปลเดี๋ยวนี้ใน Google แปลแม้ว่าจะไม่ได้นิ่งนะแต่ว่าโอ้โหก็ดูนะฮะมันเป็นภาษาที่เขาสามารถที่จะเข้าใจได้ฉะนั้นภาคผลบุญ
ครับครับ มหาศาล
มหาศาลจริงๆนะอิจฉาเลยนะฮะสำหรับท่านผู้นี้ก็
แน่นอน ครับ
บั้นท้ายชีวิตของเขาเนี่ยกลับไปที่อังกฤษ
ครับ อืมอืม
แล้วก็ไปเสียชีวิตที่นั่นก็ถือว่าเป็นจุดเริ่มต้นของพี่น้องมุสลิมในประเทศอังกฤษซึ่งมีจำนวนเยอะนะรองจากประเทศฝรั่งเศสก็คืออังกฤษและในสำหรับในยุโรปนะฮะ
ครับ ถูกต้องถูกต้อง อืมอืม ครับครับ
ก็เป็นการเหมือนกับเกาหลีอะ
อืม
เวลาเขาเผยแพร่เป็นอาวุธของเขาเขาบอกว่าเป็นการ อะไรล่ะใช้วัฒนธรรมในการที่จะเผยแพร่ใช่ไหมฮะ
ซอฟต์พาวเวอร์ใช่ไหมครับ
ซอฟต์พาวเวอร์
อืม
นี่ก็เช่นกันสำหรับอิสลามเราอาจจะไม่ได้เข้าไปทำการรบไม่ได้ชนะ
ครับ
แต่เราใช้สัจธรรมในภาษาที่เขารู้ก็ถือว่าเป็นคนอีกคนหนึ่งที่มีคุณานุประโยชน์กับโลกใบนี้อย่างมากมายเลยอาจารย์อัลฮัมดุลิลละห์ดีใจมากๆเลย
อืม ครับ อืมอืมอืม ครับผมอืม ครับ
และในอีกเรื่องหนึ่งที่เราต้องคุยกันที่อาจารย์มักจะพา
อืม
คนที่เป็นพี่น้องต่างศาสนิกเนี่ยมาให้เรารู้จัก
ครับครับครับ
มาฟังแนวคิดของเขา
อืมอืม
แล้วมาให้เราทายอายุการที่เขาจะกลับมาอยู่ในศาสนาเดิมของเขาวันนี้มีไหม
ครับ มีเหมือนกันพี่เต้ยไม่มีได้อย่างไร
อ่ะจริงเหรอฮะ
มีแน่นอน
ใครอ่ะ
เดี๋ยวไปดูกันพี่เต้ย
ได้ครับไป
ครับ
อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ผมชื่ออุสมานนะครับ ผมกลับเข้าสู่ศาสนาเดิมในปี 2565 เพื่อนๆลองทายสิครับว่าผมกลับเข้าสู่ศาสนาเดิมมาแล้วกี่ปี
ไม่ได้